รู้ไหมว่าเมื่อดินมันแล้งแห้งผา รู้ไหมทำไมฝนจึงเต็มท้องฟ้า รู้บ้างไหม
กปร. กับงานของในหลวง
ว่าคน ไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประธานกลุ่ม จี เจ็ดสิบเจ็ด และองค์การสหประชาชาติได้ประกาศเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นวาระในการพัฒนาโลกระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนื่องจากประเทศไทยได้ดำเนินการเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนมาเป็นเวลานาน โดยผ่านการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงแก้ปัญหาความเป็นอยู่ให้ประชาชนอย่างเป็นขั้นตอน ทำให้สามารถอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสมดุล มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และประเทศไทยได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา
ครั้งนี้เนี่ยเราก็มีหัวข้อให้ว่าช่วยกันคิดหน่อยว่าความร่วมมือใต้ใต้หมายความว่าความร่วมมือระหว่างประเทศกำลังพัฒนา จะต้องเอ่อพิจารณาบริบทของโลกปัจจุบันในสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือการปฏิบัติตามเป้าหมาย เอส ดี จี ของสหประชาชาติ ส่วนที่สองก็คือในส่วนของระบบพหุภาคีจะต้องปรับตัวหรือคิดอะไรใหม่ๆอย่างไร และส่วนที่สามในการที่นำความร่วมมือใต้ๆมาให้เกิดเป็นผลอย่างแท้จริงนะครับ ทั้งในทางปฏิบัติและในขณะเดียวกันในทางการหาทุนทรัพย์ ประเทศพัฒนาแล้วก็มีปัญหาของตัวเอง ก็ต้องพึ่งพาประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเหมือนกัน ต้องพึ่งซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่าทีของกลุ่มมีความแข็งในแง่ว่ามีเหตุมีผล มีความมั่นคง เราก็สามารถเจรจาได้ประโยชน์สูงสุดกับทุกฝ่าย เพราะเขาก็จะฟังเรา ในกลุ่มนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประเทศกำลังพัฒนาจะร่วมมือกันอย่างไรที่จะดีที่สุดในการที่เราจะพัฒนาให้เร็วที่สุด ปี สองพันสามสิบ ให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่เราตั้งไว้ให้ได้ จัดสรรทรัพยากรมาให้ช่วยกันได้อย่างไร เพราะตอนจบทุกคนจะได้ประโยชน์ร่วมกันหมดนะครับ
คณะผู้ทรงคุณวุฒิจากประเทศสมาชิกกลุ่ม จี เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยอดีตรัฐมนตรี ผู้บริหารองค์การระหว่างประเทศ ได้เดินทางไปเยี่ยมชมศึกษาดูงาน ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
กระทรวงต่างประเทศก็นำผู้บริหารระดับสูงนะครับของประเทศต่างๆนะครับ มาเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับอันเนื่องมาจากพระดำริที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจะให้ได้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับประเทศไทยเนี่ยได้ดำเนินการอยู่โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาของการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้นะครับทางศูนย์ก็จะบรรยายภาพรวมให้ฟังนะครับแล้วก็พาเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของศูนย์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะนำเกษตรกรตัวอย่างนะครับซึ่งประสบความสำเร็จในการดำเนินการเรื่องทางด้านเกษตรอินทรีย์เกษตรที่ไม่ใช่สาร เคมีนะครับมาเป็นตัวอย่างให้ชมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่พัฒนาไปสู่ทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองนะครับซึ่ง จะเน้นถึงการรวมกลุ่มของเกษตรกร แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการแปรรูปเรื่องของการตลาดนะครับแล้วก็นำทุนจากภายนอกเข้ามาสนับสนุนนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้แนวทางการดำรงชีวิต การปฏิบัติตนของประชาชนทุกระดับ ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน จนถึงระดับรัฐะ ทั้งในการดำรงชีวิตประจำวัน การพัฒนาและบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวหน้าต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก เศรษฐกิจพอเพียง หมายถึงเศรษฐกิจที่สามารถอุ้มชูตัวเอง ให้มีความพอเพียงกับตัวเองอยู่ได้โดยไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น สำหรับการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงหลักการ สาม ประการ ได้แก่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ความรู้และคุณธรรม ตลอดจนต้องเป็นคนดี มีความอดทน ภาคเพียร
หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเป็นเป็นกรอบในการดำเนินการพัฒนาแบบยั่งยืนได้เป็นอย่างดีนะครับจากความพอประมาณความมีเหตุผลนะครับการสร้างภูมิคุ้มกันโดยมีเงื่อนไขของความรู้และคุณธรรมกำกับเนี่ยจะช่วยให้การพัฒนาเนี่ยมันไม่เกิดความเหลื่อมล้ำนะฮะเกิดความพอดีเกิดความพอประมาณนะครับเป็นในทางสายกลางนะครับ
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน